ต้นบุญเรือนทองตรวจเช็คระบบเครื่องเสียงและไฟฟ้าภายในศูนย์ประชุมแก่งเลิงจานจังหวัดมหาสารคามเพื่อเตรียมความพร้อม แม้ว่าช่วงนี้จะไม่มีผู้มาใช้บริการห้องจัดเลี้ยงประชุมสัมมนาก็ตามแต่เขายังต้องมาทำงานทุกวัน ต้นบุญจบการศึกษาระดับชั้นปวสวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามเมื่อปีที่แล้ว เขาไปสมัครงานตามโครงการจ้างงานเด็กจบใหม่ของกรมการจัดหางาน เขาทำงานที่นี่ได้สามเดือนรับค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เขาบอกว่าแม้จะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าเช่าบ้านเดือนละ สามพัน บาทแต่ก็พออยู่ได้และสามารถส่งเงินให้กับทางบ้านจำนวนหนึ่ง
แล้วโครงการนี้จริงๆ
ดีขึ้นครับ ก็มีรายได้มากขึ้นครับ ก็ไม่ได้ตกงานไม่ได้รองานเหมือนเพื่อนอีกหลายคนก็รองานอยู่ครับ ก็ดีครับได้งานตรงตามสายตัวเองอยู่ครับ ได้ทำตามสายที่ตัวเองได้เรียนมาอยู่ครับ
คิดว่าช่วงโควิดนั้นเราอยู่รอดไหมคะ
มีตรงนี้มาช่วยก็รอดครับ
โควิด สิบเก้า ระบาดรอบใหม่สถานประกอบการหลายแห่งเลิกจ้างพนักงาน ยกเว้นแรงงานภายใต้โครงการจ้างงานเด็กจบใหม่ที่ยังไม่ได้รับผลกระทบเพราะเงื่อนไขการจ้างงานต้องจ้างไม่ต่ำกว่า สิบสอง เดือน อีกทั้งแรงงานในกลุ่มระดับปวชและปวสเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานอย่างมากแต่กลับได้รับความสนใจค่อนข้างน้อย
สำหรับนักศึกษาจบใหม่เนี่ย เป็นอะไรที่เราประสานค่อนข้างยากนะฮะนำเรียนท่านตรงๆว่า เราได้มีโอกาสไปพบผู้บริหารสถานศึกษา ทุกแห่ง ที่ที่อยู่ในกติกาตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มม หก กลุ่มปวชกลุ่มปวสและกลุ่มปริญญาตรีเราได้มีโอกาสไปพูดคุยผู้บริหารสถานศึกษาหลักๆแล้ว คนที่จบ ไม่ใช่เป็นคนอยู่ในจังหวัดมหาสารคามทั้งหมดเพราะฉะนั้นการติดต่อประสานงานก็ค่อนข้างจะยาก
จังหวัดมหาสารคามได้โควต้าการจ้างงานตามโครงการจ้างงานเด็กจบใหม่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ อัตรา มีนักศึกษาจบใหม่ลงทะเบียนเพียง เจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน เป็นแรงงานระดับชั้นม หก สามสิบเอ็ด คน ระดับปวช สิบสี่ คน ปวส ห้าสิบสี่ คน และระดับปริญญาตรี หกร้อยสี่สิบ คน จำนวนนี้ได้รับการว่าจ้างเพียง สี่สิบ อัตราเท่านั้น สาเหตุเนื่องจากสถานประกอบการต้องการแรงงานที่มีวุฒิการศึกษาต่ำกว่าระดับปริญญาตรีซึ่งไม่สอดคล้องกับตลาดแรงงานจบใหม่